มีข่าวดีมาบอกครับ ตอนนี้ครับกลุ่มวัยรุ่น 5 วิของเราครับ แจกโปรแกรม Auto Bot สำหรับการเทรด Blitz Option ของ Exnova และ IQOption ฟรีครับ ชื่อโปรแกรมว่า Midas One เป็นอย่างไรไปดูกัน หลังจากที่เราได้ติดตั้งโปรแกรม Midas One เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องทำหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ 100% นะฮะ อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเทรดผ่านโบรกเกอร์เนี่ยนะครับ IQ หรือ Exnova เนี่ยต้องเทรดผ่านเว็บไซต์นะฮะ ย้ำก่อนนะครับ แล้วก็เปิดหน้าจอไว้ประมาณ 9 หน้าจอนะครับ ตั้งค่าดีๆครับ เริ่มจาก Payout เนี่ยให้มันเท่ากันนะครับ และที่สำคัญต้องใช้แบบสินทรัพย์ที่เป็น Blitz Option นะครับ ผมก็ตั้งค่าเรียบร้อยจะได้ประหยัดเวลาด้วยนะครับ ไม่ต้องสนใจ Indicator นะฮะ เปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับดูหน่อยฮะว่ากราฟ 5 วิสัญญา 5 วิหรือเปล่านะฮะทุกอันนะครับแบบนี้ปุ๊บเราก็เปิดโปรแกรมเลยครับครับนี่นะฮะเราก็กดเปิดโปรแกรมครับ นี่นะครับเขาก็จะมีโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราลากลงมาคำว่า flow นิดนึงนะฮะมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เรากดคำว่า flow นะครับ แบบนี้แล้วเราก็กดตรงนี้ฮะ Midas One นี้นะครับ กด play ไปครับปึ๊บเดี๋ยวโปรแกรมเนี่ยจะเริ่ม generate นะฮะรอสักครู่นะครับ มันจะเด้งหน้า Excel ออกมาให้เราตั้งค่าเล็กน้อยก่อนที่จะเทรดกันนะครับตอนนี้เริ่ม running แล้วนะฮะมาแล้วนะครับ เรากด setting ตรงนี้ครับ แล้วกด open ไปเลยครับ เนี่ยนะฮะ ทางทีมงานเนี่ยเขาก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยเลยนะฮะตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะใส่ในโปรแกรมไหนนะฮะ เห็นไหมฮะมาแล้วนะครับ ในที่นี้ครับเราจะใช้กี่ไม้ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตใช้ที่ 8 ไม้แล้วกันนะครับใช้ไว้ 8 ไม้นะครับ อย่างนี้นะครับ วันนี้ผมจะเทรดโชว์นะฮะ โดยการใช้โปรแกรมเนี่ยเทรดสัก 10 pattern เลย ดูซิว่าใช้เวลาเร็วแค่ไหนนะครับ รวมถึงเขาจะบอกด้วยนะว่าในเทเลแกรมเนี่ยเขาจะส่งมาบอกด้วยว่าตอนนี้ชนะหรือยังด้วยนะฮะโคตรเจ๋งเลยนะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้สัก 10 pattern แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ การเข้าออเดอร์ครับ ผมกะว่าไม่ต้องรอต้นแท่งครับ ใส่ศูนย์ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นต้นแท่งใส่1ก็ได้นะครับ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันที่หลังนะครับ แล้วก็ time frame เนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบเข้าออเดอร์ต้นแท่งแบบเป็นศูนย์เนี่ย เราไม่ต้องไปห่วงเรื่อง time frame ครับ ปล่อยไว้เลยครับ ไม่ต้องเกี่ยวข้องเลยนะครับ เราตั้งค่าตรงนี้เป็นหลักครับ ที่สำคัญนะฮะ เราตั้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับ อัตราจ่ายครับ ผมเอาที่ 90 อยู่แล้วจำได้เนาะ และผมก็ตั้งขั้นต่ำที่ 30 อย่างนี้นะครับ แต่กำไรต่อไม้เนี่ยเราเซตตรงนี้ได้นะครับครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้สัก 100 แล้วกันนะฮะ 10 win ขำๆสัก1,000นะฮะ นี่นะครับ เราก็ตั้งไว้เลยครับ แต่ต้องใส่ทีละตัวเลขนะครับ เพราะว่าเราอาจจะใส่แบบว่าไม้ 4 5 6 อาจจะเอากำไรเท่าอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะฮะ ในที่นี้ผมจะเอาเป็น100ทุกอันแล้วกันนะครับ ย้ำนะฮะว่าเอาแค่ 8 ไม้นะครับ และหลังจากนั้นครับ เราเซตจำนวน pattern ปุ๊บ เรากดสร้าง pattern random ครับครับ ปุ๊บนะฮะ เห็นไหมฮะ มาแล้วนะครับ มันจะ random ให้เราเลยนะฮะ เดี๋ยวความน่าจะเป็นจะทำงาน มี 8 ไม้เนี่ยโอกาสชนะก็ 99.61% เลยนะครับหลังจากนั้นครับจบแล้วนะฮะตั้งค่าจบละเรากดตรงนี้ครับเพื่อรันโปรแกรมครับ ปึ๊บครับเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยโปรแกรมก็จะรันให้เราเลยฮะนี่นะครับตามนี้เลยฮะเห็นไหมผมไม่ทำอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้โปรแกรมเริ่มทำงานแล้วนะครับ มันไปไกลสุดเนี่ยแค่8ไม้นะครับไม้ที่9เนี่ยไอ้ 40,000 กว่าบาทเนี่ยเราไม่นับนะฮะเราแค่8ไม้นะครับครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่ากี่ win นะครับ1 win แล้วนะ ฮะมันจะโชว์ด้วยนะฮะว่า win นะครับรอไปก่อนครับ อันนี้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยฮะตอนนี้โปรแกรมเนี่ยมัน auto แล้วก็เทรดให้เลยนะครับเป็นโปรแกรม Midas นะฮะ2แล้วนะครับ2 win ละนะครับ ชื่อ Midas เนี่ยแปลว่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับมันเป็นกษัตริย์ไมดัสนะฮะเป็นตำนานกรีกโบราณครับมันครับ ลองดูครับว่า win ที่3จะได้ไหมนะครับนี่2 win นะครับอันนี้ไปที่ไม้3แล้วนะครับโปรแกรมจะค่อยๆเทรดให้เราครับตามระบบนะฮะ เรามี8ไม้ครับเหลือๆครับ ตอนนี้ก็เข้าไปเรื่อยๆนะฮะตามสูตร pattern ที่เขาคำนวณไว้ให้ครับตอนนี้ไม้4แล้วนะฮะเราจะไปไม้5ต่อครับครับลองดูซิว่าจะจบหรือเปล่าจบไหม ไม้5ไม่ได้ครับไปไม้6ต่อครับ ตอนนี้นะฮะ win ที่3ของเราครับไปไม้6แล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ3 win แล้วนะครับ ไปไกลสุด6ไม้นะฮะกลับไปที่ไม้1ใหม่ครับโปรแกรมก็ทำการ เทรดตาม pattern ครับ4 win ละนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่กลัวจะ human error นะฮะเราสามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้ฮะในการเป็นเครื่องมือในการเทรดได้นะครับแต่ไม่ได้บอกนะฮะว่าเราจะ win เสมอนะครับเพราะว่าความน่าจะเป็นมันจะทำงานนะฮะบางทีเราอาจจะขาดทุนก็ได้ต้องระวังด้วยนะครับดังนั้นแนะนำว่าเอาทุนที่เราตัดขาดทุนได้เอามาเทรดดีที่สุดนะครับ นี่นะฮะโปรแกรมก็จะคำนวณแล้วก็เทรดให้เราตาม pattern ที่เขาเซตไว้ให้ครับและเมื่อชนะมันก็จะโชว์ win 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 ไปเรื่อยเมื่อจบเรียบร้อยนะฮะ10 pattern ตามที่เราเซตไว้ครับมันจะแจ้งเตือนที่ Telegram ครับและบอกว่าโปรแกรมชนะแล้วนะอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเป็นยังไงครับ มาแล้วนะครับเรื่อยๆเลยฮะตอนนี้ครับ เดี๋ยวลองดูฮะว่าจบหรือเปล่านะครับ ลองดูครับ ไปเรื่อยๆครับ win เรื่อยๆนะฮะตอนนี้นะครับชิวๆฮะ สบายๆนะครับ กี่ win แล้วไม่รู้นะฮะผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับ นะฮะให้โปรแกรมมันเทรดให้ครับท่านไม้หนึ่งก็เข้ารัวๆนะครับ10 win ยังฮะ จบยังฮะจบแล้วเรียบร้อยนะครับจะสังเกตครับเราสตาร์ทที่ 6:20 นะฮะแล้วก็จบที่ 6:22 ครับ10 win ใช้เวลา2นาทีนะครับก็ได้กำไรอยู่ที่ 1,000 บาทเรียบร้อยฮะไกลสุดครับนะฮะไปไม้ไกลสุดคือไม้6นั่นเองนะฮะกดโอเคไปครับซึ่งตรงนี้ครับถ้าใครฮะ อยากจะเซตค่าเป็นแบบ Telegram เพื่อแจ้งเตือนว่ามันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าในหน้า Telegram เนี่ยโปรแกรมบอท Midas เนี่ยเขาก็ส่งข้อมูลไปให้ด้วยนะครับว่าทำกำไรเท่าไหร่แล้วก็จบแล้วยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ในหน้าโปรแกรม Telegram ให้ดูนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็เปิดโปรแกรมนะ Telegram เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะในมือถือก็ได้หรือว่าใน PC ก็ได้นะฮะในที่นี้ผมใส่ใน PC นะฮะสังเกตครับมันมาบอกแล้วนะฮะว่าบอท Midas 1 เริ่มทำงานตอน 6:20 หยุดทำงาน 6:22 นะครับจำนวน win 10 นะฮะกำไรที่ 1,000 ไม้ไกลสุดคือไม้ 6 ครับเห็นไหมฮะแล้วก็ถ่ายรูปแคปหน้าจอมาให้ด้วยนะฮะว่าได้กำไรจริงนะสุดยอดมากนะฮะรวมถึงมีแบบ ยกนิ้วให้เราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้โคตรแจ่มโคตรเจ๋งครับดังนั้นครับเพื่อนคนไหนนะฮะที่สนใจโปรแกรมนี้ครับแค่คุณครับอยู่ใต้สายงานวัยรุ่น 5 วิครับไม่ว่าจะเป็นของ Exnova หรือ IQ Option ครับที่ผ่านลิงก์ของ Manager ของเรานะครับหลังจากนั้นครับเป็น VIP ครับคุณจะได้โปรแกรมนี้ฟรีใช้ไปเลยตลอดชีพนะฮะและที่สำคัญครับคุณจะมีโอกาสได้เข้าคอร์สครับเป็น VIP Summit ครับเพื่อที่จะทำให้ทีมงานของเราเนี่ยช่วยติดตั้งโปรแกรมนี้และก็ให้คุณไปใช้งานได้ฟรีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดไม่ได้ใช้โปรแกรมนี้ระวังจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะครับ